ผมไม่อยากให้เป็นแบบนี้ สัตว์เป็นแบบนี้มัน มันเหนื่อย บอมันมาดีแล้วเอาไม่ติ้มไปแจ้งนาบอกอ่ะ ครับครับครับ อุ้ยลูกมามาลูกลูกมานั่งนี่มานั่งนี่นี่ มานั่งข้างพ่อนี่ เมื่อวานพ่อไปรองเท้าให้มันบ่ เมื่อวานพ่อไปเอารองเท้ามาให้มันบ่
แม่นจ้ะ
อ่าหลังจากนั้นเอามาหอดตัวไปแจ้งนาแล้วก็ เรียกว่า เอฟ ซี มาจาก
ขา
อ่ามาจากสงขลามันบ่ อ่า วันนี้ทั่วเข้ามาหลวงพ่อ ว่าพ่อเอกต่างๆว่าพ่อเอกเป็นแบบนั้นแบบนี้เรื่องว่าดูแลลูกก็ดี อ่าแล้วมันมีคำคำหนึ่งที่หลุดออกจากปากพ่อเอก เจ้าว่าให้ผมอย่างผมถามว่าตรงๆรถ พ่อเป็นลูกผู้ชายรถ
บ่ได้ว่าหยังเลยครับ เมื่อวานนี้
เดี๋ยวเอาคือได้ยินน้ำกันแล้วครับ เอฟ ซี ครับสิบ่ได้ด่ามาผมครับ
บ่ได้ว่าหยังบ่ได้เคยว่าหยัง ผมยังบ่รู้เรื่องเลยว่าแบบใดผมบ่เข้าใจหยัง
มันเป็นเสียงเจ้าเลย เขาบันทึกมาพร้อม
ตอนใดผมยังบ่เข้าใจเลยครับ
ว่าผมสิมาก่อกินกับผลประโยชน์ลูกจังซี่จังสันจังสันจังซี่ ว่าเลี้ยงมากกับมือจังสันจังซี่บัดพ่อดังสิพ่อดังแล้วเป็นแบบนี้เจ้าได้เว้าวะ
บ่ได้เว้าเลยครับ
บ่เป็นลูกผู้ชายรถ
ครับ บ่เคยได้เว้า
มันก็เป็นเสียงเจ้า เอายืนยันกับแฟนคลับเลยเอา
โอ้ตอน ตอนนี้ผมก็บ่รู้เลยครับผมก็ยังงงอยู่ครับ
หลังจากไปเอารองเท้ามาเห็นบ่
ครับ
อ่าพอดีเจ้าเจ้าเขามานอนอยู่เต็นท์บ่ เด็กเขาเด็กเขามานอนอยู่เต็นท์บ่เมื่อวาน
เต้นเลยครับ
เมื่อไอ้บ่แม่น มืออยู่บ้านหนองแวงแม่เด็กเขามานอนเต็นท์ลูกบ่
เมื่อคืนเมื่อคืนเมื่อวานนี่แม่นบ่ครับ
อ่า
คืนเมื่อวานนอนอยู่ครับ
อ่านั่นล่ะแล้วมันก็เป็นเสียงเจ้ามันเสียงเจ้าจะชัดละบายผม
ผมเมื่อวานนี่ผมบ่ได้อันนี้เลยผมนอนอย่างเดียวเลยคือว่าผม ผมบ่ได้ออกมาเว้าหยังเลยเนี่ยผมนอนอยู่ในเต็นท์
บ่แม่นดอก คือเจ้าออกครับแม่หน่อยก็บอกครับเราแฟนครับตอนนี้ชิปมันถึกปล่อยหลุดออกทั่วโลกแล้ว ผมก็บ่ว่าใจนะ
ถามแม่น้อยเบิ่งติล่ะผมก็บ่ได้เว้าอิหยังเลยอยู่นำกัน ผมก็งงอยู่ครับ
ผมเสียความรู้สึกไง พอผมบอกเลยว่าผมเสียความรู้สึก ฉันแม่ติ๋มไม่ได้ยินแม่ติ๋มไม่เสียดอก อันนี้คือผมไปเปิดให้แม่ติ๋มฟังกับว่าเสียงพ่อเอก เป็นว่าแม่ติ๋ม
แม่นจ้ะ
ผมเสียความรู้สึกหลายผมบอกเลย
งงเลยนะครับผมบอก ผมยังงงอยู่ครับผม ผมแต่อยู่ธรรมดาบ่ได้อย่าง
ลูกเอาคลิปมาด้วยเอาคลิปออกมาเลย เอาคลิปเปิดให้พ่อฟังเลย แล้วว่าจะไหน
โอ้ยครับ โอ้ครับ
ขอโทษนะเพื่อนขอโทษนะเพื่อนเด้อขอโทษขอโทษโอ้ย
โอ้ผม
ขอโทษเพื่อนหลายๆ ขอโทษเพื่อนหลายๆขอโทษเพื่อนหลายๆโอ้ย ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ตกใจอยู่ครับ งงอยู่ครับ งงอยู่ผมโอ้ยอย่างน้อยเนี่ยผมตกใจอยู่
เอาลูก
ครับ
สบายครับ เอาไอ้ยังไงเด็กก็จะให้นะมันเด็กก็จะให้เรื่องเว้ย
ครับให้ครับ
ได้ดังตาข้อเลย
อ๋ออันนี้ของขวัญแม่
เออแล้วเดี๋ยวฟัง ลูกสาวไปซื้อสอย เออสอยได้ประมาณชิป อันนี้คือสอยเด้ อันนี้สอยประมาณชิป เออคือสอย นะครับลูกสาวตั้งใจที่จะซื้อให้พอ อ่าเพิ่นบอกว่า อยากตั้งแต่เมื่อนั่นแหละ อยากเอาสอยให้พออยากมีสิ่งที่ดีๆให้พอ อ่า
ให้ฉากเลย
เอาเอาให้ลูกเอาให้พ่อเขาลูกอ่า เออ
ตกใจอยู่ยังไงเนาะ
ฮะไม่
ตกใจอยู่ครับ
ตกใจว่าได้เศร้าอยู่
ตกใจอยู่ครับ ครับ
แล้วแล้วแล้วไม่ได้ว่าอย่าง
ครับ
เออใช่พ่อลูก ขับควรตัวเฮงเฮงปังปังมันมันจะเล่นไปนะซื่อสัตย์กตัญญู เออกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแต่ต่อแม่ เออ เด็กๆเท่าเด้อเพื่อนเอ้ย โอ้เหลี่ยมยามยามแล้วเว้ยไปดิ เหลี่ยมยามยามแล้ว เหลี่ยมยามยามแล้ว โอ้
เดี๋ยวดูไม่ถึงตาก็ไม่ได้ตลอด
สุดยอดเพื่อน